ตากล้องไม่มาครับ โอ้โห ดูนะครับ สวัสดีครับผม Nick ชาวกะเหรี่ยงนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปตกปลานะครับ เบ็ดตกปลาก็มีอยู่สี่ห้าอันนะครับ คุณผู้ชมลองทายว่าจะได้ปลากี่ตัวนะครับ ไปกันเลยนะครับ นี่นะครับวิธีใส่
นี่ เสร็จแล้วนะครับหนึ่งอัน
ก็เสร็จแล้วนะครับ เราไปตกกันเลยนะครับ ไปครับ
แต่ละเขีย
โอ้ดีไป เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปตบอัน อันต่อต่อไปเลยนะครับ ไปครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็เสียบเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปรอดูว่ามันจะ ได้ไหมครับ ไปกันนะครับ <laughs> นี่นะครับตาตากล้องผมนะครับ น้องสาวผม เบอร์สวัสดี <laughs> นี่นะเดินซุ่มซ่ามมากเลยนะครับ ตากล้องของผมเนี่ย นะครับ ตรงนี้เราก็ไปเสียบเบรกเสกแล้วนะครับ เราจะกลับมาดูอีกว่าปลามันจะได้ไหม คุณผู้ชมลองทายว่าปลามันจะได้กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเบรกที่เรา เสียบเอาไว้นะครับ ที่เราไปตกเมื่อกี้เมื่อเช้านะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ได้แล้วนะครับทุกผู้ชม นี่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ไปดึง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  โอ้ย โอ้โห ดูนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดนะครับดู แป๊บ ตากล้องไม่มาครับ ผมมาคนเดียว เกือบหลุดไปแล้ว ตัวแรกของ นี่ครับเราไว้ที่นี่ก่อนนะครับ ไปดูอ่างอื่นต่อนะครับ ไว้ที่นี่ก่อน มันคงไม่หลุดมั้ง มั้ง เดี๋ยวเราไปดูเบรกอ่างอื่นก่อนกลางต่อเลยนะครับ น่าจะไม่ ได้นะครับ นิ่งเกิน น่า ไปไปดูอ่างอื่นต่อครับ เหมือนเดิม เอ๊ะ โอ้ นี่ลุงนะครับ จะได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้นะครับผม เหยื่อก็ ไส้เดือนก็เหมือน ไม่มีรอยอะไรกินนะครับ ตัวนี้โอ้โหสั่งใหญ่เลยเห็นไหม ฮะสั่งใหญ่เนี่ย ที่สั่งนี่ไม่ใช่ว่าปลาดึงนะครับว่าอะไรนะแม่น้ำน้ำอย่างนี้อะไรอะมันไหลเร็วนะครับ โอ้ นี่มีรอยอะไรอะรอยปลากินนะครับปลาน่าจะตัวเล็กนะครับกัดไม่ได้กัดไม่เข้า ใส่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อไปเพิ่มนะครับไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ ลุงฮะลุง ได้ละหนึ่งตัว มีแต่ปลายี่ห้อนี้นะครับ กล้องไม่ค่อยชัดละเพราะว่ามันมืด นี่เราไว้ที่นี่ก่อนนะครับ ผมจะไปดูอันนี้อันสุดท้ายแล้วครับ จะไปดูว่ามันจะปลาไหมโอ้สั่งใหญ่สั่งใหญ่เลยนะครับโอ้ยปลาปลาปลา โอ้ปลาเล็กๆมีเยอะตรงนี้ โอ้ยปลานี้ก็ลึกก็ลึกลึกลึก โอ้ย อือ เดี๋ยวกัน โอ้โห มันติดกับอะไรนะไอ้ไม้เนี้ย โอ้ มันได้ปลาอยู่มั้ง รู้สึกว่ามีอะไรดึง ปลาน่าจะหลุดไปแล้ว โอ้ มีหน้าเสียบไว้ที่นี่เลย โอ้เดี๋ยวผมปล่อยนี่พรุ่งนี้ผมค่อยไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยไปเก็บมาเก็บ นี่นะครับวันนี้ได้สามตัวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนตอนเช้า เดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีนะครับ จะได้กี่ตัวนะครับ รอดูพรุ่งนี้กันเลยนะครับ นี่นะครับถัดจากเมื่อวานที่เรา ป่าแบก อะไรล่ะเสียแบก เสียเบก เอาไว้นะครับ คุณผู้ชมคิดว่าจะได้ไหมครับเช้านี้ นี่นะครับดึงมาเลยนะครับ ไม่ได้ครับผม ลุงครับลุงอีกอันครับ จะได้ไหมครับ มีอยู่สิบสี่อันเมื่อวานได้สามตัวนะครับ แต่แต่วันนี้เช้านี้ไม่ได้สักตัวเลยนะครับวันนี้ คือมาเป็นอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะแบบตบที่เดิมหรือเปล่า เสียเสียเบรกที่เดิมหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดให้เพื่อน กดแชร์ให้เพื่อนคนอื่นๆดูกันให้เยอะๆนะครับ และเข้ามาดูเข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์ช่องผมกันให้เยอะนะครับ เพื่อคลิปหน้าผมอาจจะลงคลิปที่ดีๆดีกว่าเดิมนะครับ แบบเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆนะครับ ถ้าคลิปนี้คุณอาจจะไม่ชอบ แต่คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เผื่อจะมีคลิปที่คุณชอบก็ได้นะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูถึงตอนนี้ด้วยนะครับ